วันนี้มารีวิวคันนี้พี่อยู่กับ Corolla Altis 1.8 Hybrid ตัวมิดนะครับ คันนี้ถ้าไปออกใหม่ป้ายแดงนะพี่ 900,000 เกือบล้านกันเลยทีเดียว แต่วันนี้เหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทพี่ แล้วถ้ามีแบงค์10รับส่วนลดอีก 100,000 พี่ เหลือแค่ 500,000 กว่าเท่านั้นนะพี่ คิดดูครับ 500,000 กว่าบาทนะ ไปออกใหม่ยาริสได้แค่ตัวเริ่มต้นนะพี่ แต่วันนี้ได้ Altis Hybrid เครื่อง 1.8 ไปขับเลย และมาพร้อมระบบไฮบริดด้วย แรงไม่พอประหยัดน้ำมันด้วยครับสำหรับคันนี้นะ เป็นรถปี 2020 นะ รถแค่ 5 ปีเท่านั้นเองนะพี่ ตัวรถสภาพบอกเลยว่าใหม่มาก เดี๋ยววันนี้พามาดูหน่อยว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง และที่สำคัญพี่คันนี้ ถ้าเครดิตดีออกรถ 10 บาทผ่อนเริ่มต้นแค่ 9,000 กว่าต่อสัญญาเท่านั้นเลยนะ เดี๋ยวพามาดูครับว่าคันนี้สวยขนาดไหนให้ออปชั่นอะไรมาบ้าง ในส่วนของกระจังหน้านะครับ ได้มาเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยขอบโครเมียม ตัวโลโก้ของ Toyota จะมีขอบสีฟ้าแบบนี้นะสวยๆเลยเป็นการบ่งบอกว่าตัวนี้มีระบบไฟฟ้านะ ก็เป็นดีไซน์เฉพาะแบบนี้อยู่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว HEV หรือ Hybrid นะครับเขาจะชอบใส่สีฟ้าเพิ่มเข้ามานะ ในส่วนของไฟหน้าจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ มีไฟ daytime ให้เรียบร้อยนะ นี่สภาพตัวรถคือใหม่มากบอกเลยพี่ สีขาวนี่ไม่เหลืองเลยนะครับริ้วรอยแทบไม่มี ในส่วนของล้อแม็กครับ เป็นแม็กอัลลอยเดิมโรงงานเลย แม็กไม่มีริ้วรอยเลยพี่สภาพบอกเลยว่าสวยมาก เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ มาพร้อมยางโยโกฮาม่านะพี่ แม็กเป็นสีบรอนซ์เงินโคตรสวยโคตรลงตัวกับตัวรถทำให้รถแบบดูเรียบหรูขึ้นมาเลย ในส่วนของตรงกระจกเป็นแบบพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยว LED ติดมาให้เรียบร้อยแล้วด้วยนะครับ ให้ดูตรงกระจกนิดนึงนะ ประมาณนี้เลย แล้วก็คันนี้เป็นกุญแจ smart keyless เรียบร้อยแล้วนะ ไม่ต้องพกไม่ต้องจับกุญแจขึ้นมาเสียบพี่ขอแค่พกติดตัวไว้ก็พอสามารถเปิดได้เลย มาดูที่ภายในตัวรถกันบ้างครับ ภายในคันนี้นะตกแต่งมาด้วยเบาะหนังนะ เดินด้วยด้ายสีเทาๆประมาณนี้เลย หนังเป็นหนังสีดำสภาพคือสวยมาก ไม่มีรอยย่นรอยยับนะครับ ตรงนี้ใช้งานมาน้อยมาก ตัวเบาะยังตึงอยู่ ในส่วนของตัวเบาะก็เป็นแบบปรับเบาะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วย ตรงไฟหน้าสามารถปรับระดับได้ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะครับ ประมาณนี้เลย นี่เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 150,000 กิโลนะครับ ป่าสภาพสวยมากหน้าจอมีให้เรียบร้อย ตัวแอร์เป็นแบบปรับออโต้แล้วด้วยนะครับ เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮมีให้ด้วยนะครับ คันนี้วางแก้วน้ำอีก 2 จุดนะตรงเก๊ะตรงกลาง นี่พื้นที่การเก็บของครับ มี power outlet ให้นะ ช่องเสียบ USB มีให้เรียบร้อยแล้วด้วย ตัวรถสภาพใหม่มาก ตรงกระจกครับ เป็นตัดแสงแบบ manual อยู่นะ ยังไม่ใช่แบบไฟฟ้า มาดูที่ตรงนี้บ้างครับ นี่มีกระจกแบบสไลด์ให้ด้วยนะครับ เปิดสไลด์ออกมาจะมีไฟส่องสว่างอยู่ด้านบนแบบนี้นะ นี่ปึ๊บปึ๊บ สวยงามครับ ตัวรถบอกเลยว่าใหม่กริบนะ ภายในนั่งสบายไม่อึดอัดเลย ให้ดูครับ นี่โคตรสวยพี่ มาต่อตรงที่ในส่วนของด้านหลังบ้างนะครับ ด้านหลังนะ อุ้ยสามารถพับเบาะอย่างนี้ได้ด้วยนะพี่ อันนี้พับไว้รอแล้ว ก็ถ้าพับเบาะนะจะสามารถเพิ่มพื้นที่การเก็บของได้ค่อนข้างเยอะเลยนะ นี่ยาวๆแบบนี้เลย โห แล้วก็ถ้าดึงขึ้นนะ ก็นั่งได้สบายปกติเลยนะครับ พื้นที่การนั่งค่อนข้างเยอะนะ มีที่พักแขนให้ด้วย ที่พักแขนจะไม่ล็อกทรงนะ แต่ก็พักพอดีอยู่ในระดับที่พอดีไม่ต่ำจนเกินไปนะครับ นี่เลยนะ ประมาณนี้ครับผม นั่งสบายนะ สูง 175 พี่ไม่อึดอัดเลย ในส่วนของแถวด้านหลังมีแอร์หลังให้อีก 2 จุดนะ วางแก้วน้ำได้อีก 2 ใบตรงนี้ ไฟส่องสว่างด้านหลังมีให้ ตัวเบาะสภาพด้านหลังตึงเปี้ยพี่ไม่ต่างจากด้านหน้าใหม่มากครับผม โอ้โหดูความกว้างของรถครับ ดูดีไซน์ของรถนะ ประมาณนี้เลยโคตรสวยงามเลย เดี๋ยวไปต่อที่ฝั่งด้านหลังบ้างแล้วกันนะ ห้องโดยเขาเรียกอะไร ห้องเก็บของไป นี่ มาดูในส่วนของด้านหลังครับ ตกแต่งด้วยไฟท้ายแบบ LED นะฮะ ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้อีก 2 จุด มีกล้องมองหลังให้เรียบร้อย นี่ระบบไฮบริดนะครับ เดี๋ยวพามาดูที่พื้นที่การเก็บของด้านหลังบ้าง เงียบ พื้นที่การเก็บของด้านหลังเยอะมากนะพี่ใหญ่เลย ไม่มีแบตเตอรี่มาเป็นพื้นที่แบบเขาเรียกอะไรรบกวนในการเก็บของนะ มียางอะไหล่ให้เรียบร้อยครับผม ยางอะไหล่เป็นยาง Bridgestone เลยมาพร้อมคู่มือ ถูกเอาไว้แบบคู่มือฉุกเฉินเนาะเผื่อรถยางรั่วสามารถเปลี่ยนเองได้เลยนะครับ แล้วก็ดูที่ ตรงนี้ครับผมนี่ ใหม่มากนะพี่สวยกิ๊บเลยตัวรถนะ บอกเลยว่าโคตรใหม่ สภาพไม่ต่างจากป้ายแดงเลยให้ดูรอบคันนิดนึงครับ สภาพริ้วรอยไม่มีนะ สวยกิ๊บครับ แล้วมาดูตรงฝั่งที่นั่งข้างคนขับกันบ้างนะครับว่าเป็นยังไง ในส่วนของฝั่งที่นั่งข้างคนขับจะได้เป็นแบบปรับเบาะแมนนวลอยู่นะ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับผมจะได้ไฟฟ้าเฉพาะฝั่งคนขับ และที่สำคัญพี่ลืมบอกเลยตรงนี้สามารถชาร์จแบตได้ด้วยนะ เอามือถือที่แบบมีระบบ wireless charge วางแล้วก็ชาร์จอัตโนมัติได้เลยนะครับ โคตรดีพี่ คอนโซลกลางโคตรสวยครับ ตกแต่งด้วยหนังสีดำสภาพกิ๊บๆแบบนี้เลยนะ และส่วนในเก๊ะเก็บของพี่เปิดออกมาหน่อย ประมาณนี้นะ ช่องเก๊ะเก็บของมีเอกสารคู่มือรถให้อยู่ในเล่มนะ ก็ยังมีให้อยู่พี่ไม่หายไปไหนนะครับ เดิมของโตโยต้าเลยนะ บอกเลยว่าสภาพตัวรถภายในคือสวยมากภายนอกก็สวยเหมือนกันนะ ไม่มีที่ติเลย หน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อบลูทูธฟังเพลงได้ ระบบทั่วไปมีให้หมดครับ ต่อการใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับ ให้ดูแบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวผมพามาดูห้องเครื่องบ้างนะว่าห้องเครื่องนี้ใหม่ขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูหน่อยจิ๊บ ก็ตอนเปิดห้องเครื่องนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้ ดึงขึ้นมางักเดียวนะครับเบาๆเลยเปิดได้สบายนะครับ ก็ ต่อที่การเปิดนะครับ เดี๋ยวก็ใช้2มือเพื่อความปลอดภัยนะครับ จิ๊บปุ๊บปุ๊บ นี่ นี่ เดี๋ยวต้องพักคลิปแป๊บหนึ่ง วางไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันอ่ะพอดีดีไซน์สวยงาม จึ๊บเปิดง่ายๆอย่างนี้นะพี่นี่ ไม่รู้เห็นไหมวางกล้องไว้ปึ๊บอ่ะ ก็ดึงแก๊กออกมาตั้งไว้ได้เลย มาต่อครับ รึบนี่สภาพห้องเครื่องคือใหม่มากครับผมบอกเลยว่า ริ้วรอยไม่มีน็อตฝากระโปรงเดิมไม่เคยขันนะครับ สภาพสวยๆแบบนี้เลย นี่นะ ไม่มีเป็นขุยนะครับ มีรอยแค่ตรงนี้ที่รอยทั่วไปครับมีทุกคันอยู่แล้วฝาเปิดกระโปรง นี่ มาร์กเดิมยังอยู่ครับสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะ โคตรสวยโคตรดีพี่ รถเครื่องไฮบริดประหยัดน้ำมันนะครับได้เครื่องยนต์ 1.8 ด้วยนะให้ดู นี่เขาเรียกอะไรก็เอาเป็นว่ามันกลมมาพี่จำชื่อไม่ได้ทำไมวันนี้ลืมมาเนี่ยคือกลมเหมือนกันทุกจุดพี่เอาดูง่ายๆนะถ้ารถเคยทำมาพี่ตรงนี้จะไม่กลมนะหรืออาจจะกลมก็ไม่เนียนแบบนี้พี่แล้วสองฝั่งจะไม่เท่ากันมาร์กเดิมโรงงานยังอยู่ครับผมสามารถเข้ามาดูได้เลยนะตัวจริงสภาพบอกเลยว่าสวยมากประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับรถคันนี้พี่เครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ10 บาทผ่อนเริ่มต้น 9,000 รถปี 2020 ไมล์ 150,000 ได้คันนี้ไปเลยสภาพสวยกริบครับสำหรับใครที่สนใจคันนี้ครับสามารถแคปหน้าจอแล้วก็แอดบ้านเขียวมาได้เลยที่ @123b นะหรือใครนะถ้าอยากโทรมาพี่ไม่สะดวกพิมพ์โทรมาได้เลยที่ 064-007-0702 สำหรับใครที่ชอบอยากดูคันไหนเพิ่มเติมเดี๋ยวฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนใครชอบคันไหนอยากให้รีวิวคันไหนคอมเมนต์มาใต้โพสต์นี้ได้เลย